ยะซอง สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้นะคะ หนูจะพาทุกคนไปดูนะคะว่า มีหญ้าต้นหนึ่งนะที่หนูก็ไม่รู้ว่าภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรนะคะ แต่ว่าคนม้งนะคะ เขาจะเรียกว่าป่านะ ก็คือตัวนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่าป่าที่หนูว่าเนี่ย เขามีลักษณะเป็นยังไงนะคะ ซึ่งถ้าพูดถึงก็ไม่ต่างจาก ต้นหญ้าเลยนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเราไปดูนะว่า ระหว่างต้น ป่ากับต้นหญ้านี่นะคะ ก็คล้ายๆกันเลย แต่ว่า <laughs> ไอ้ป่าเนี่ยมันจะมีอีกลักษณะหนึ่งนะคะ ก็แต่ถ้าเป็นหญ้าก็จะมีอีกลักษณะหนึ่ง ยังไงเดี๋ยวเราไปดูนะคะ ความแตกต่างระหว่างป่ากับ ต้นหญ้าทั่วไปเนี่ยเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับต้นอันนี้นะคะ ก็ที่จริงเนี่ยหนูไม่รู้ว่าภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรนะคะ แต่หนูจะ พูดเป็นภาษาม้งเนาะ ภาษาม้งของเราเราจะเรียกว่าป่านะคะ ก็อันนี้มันยังไม่แห้งนะ เมื่อกี้ที่ให้ดูนะคะ ก็จะเป็นต้นแห้งๆแล้วนะคะ นี่อันนี้คือ บนยอดสุดของเขาเลยนะคะ แล้วก็ใบนะคะ ใบแล้วก็ลักษณะลำต้นเนี่ยก็จะคล้ายๆหญ้าเลยนะคะ นี่ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เหมือนหญ้าเลยค่ะ เพียงแต่ว่าย่อของเขา ไม่เหมือนกับ ต้นหญ้านะคะ ซึ่งนะคะต้นปาเนี่ยคนม้งเขานะคะ จะนิยมแบบปลูกไว้นะคะ ถ้าปลูกไว้ในปริมาณที่มากๆเนี่ย เขาจะนำเมล็ดต้น บริเวณที่อยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้ยังไม่แห้งนะ เดี๋ยวจะให้ดูอันที่แห้งๆนะคะ ก็คือลักษณะถ้าแห้งเต็มที่ลักษณะของเขาจะเป็นแบบนี้นะ แล้วก็จะแบบ เอาส่วงเมล็ดที่แห้งๆนะคะ ไปทำเป็นขนมกินนะคะ แบบนี้เลยนะ เอาไปทำเป็นขนมเอาไปตำแล้วก็ไปทำเป็นขนมกินนะคะ แต่ว่าต้นนี้ก็คือเขายังไม่ ได้แบบแก่เต็มที่นะคะ ก็อย่างที่บอกนะก็ ส่วนต่างๆก็เหมือนหญ้าหมดเลยนะคะ นี่ เพียงแต่ว่าด้านบนเนี่ยมันจะออกเป็นแผ่นๆแบบนี้เนาะ แต่ว่าใบนะคะ ใบของเขาแบบ เป็นหญ้าเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเทียบกับต้นหญ้านะคะว่า ต้นปากับต้นหญ้าเนี่ยลักษณะ ที่คล้ายคลึงกันเลยก็มีนะคะ เดี๋ยว มันจะอยู่ทางด้านหน้านี่เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะ แต่ว่าหญ้าตรงนี้มันจะแห้งๆละ นี่ หญ้าต้นนี้นะคะมันก็คล้ายๆป่าแหละ เนี่ย แต่อันนี้คือหนูก็ไม่รู้นะว่าเขาเรียกว่าอะไรนะอันนี้เราก็จะเรียกว่าหญ้าก็แล้วกันเนาะเขาก็น่าจะมีชื่อที่แบบเป็นเฉพาะของเขาเนาะ นี่ อันนี้ก็เหมือนหญ้าเลยอันนี้เป็นหญ้าเลยนะคะ ใบของหญ้าก็จะเป็นแบบนี้เนาะ แล้วก็ หญ้าก็ด้านบนมันจะเล็กๆไม่รู้เขาเรียกว่าหญ้าอะไรนะคะ ก็ป่าเนี่ยก็คล้ายๆ กับต้นหญ้าเลยนะคะ ก็ด้านบนก็นี่ ดอกของเขาจะประมาณนี้เนาะก็ ใกล้เคียงกับต้นปานะคะแต่ไม่รู้ว่าหญ้าชนิดนี้ที่หนูเอามาเปรียบเทียบกับต้นปาเนี่ย มันจะเหมือน กับต้นปาเลยแต่เพียงแต่ว่าต้นปาเนี่ยมันจะ ใหญ่กว่านี้เนาะแล้วก็ดอกอาจจะ มีแบบเป็น แบบด้านบนมันจะกว้างๆนะคะอันนี้ก็จะเป็น หญ้านะคะแต่ว่าชื่อหญ้าตัวนี้ถ้าเป็น ชื่อแบบภาษาไทยแบบที่เรียกแบบทางการเนี่ยหนูก็ไม่รู้นะเขาเรียกว่าหญ้าอะไรนะคะอันนี้ก็คือ ยกมาให้ดูนะคะอันนี้จะเป็นหญ้านะ หญ้าทั่วไปซึ่งหญ้ากับป่าเนี่ยมันก็คล้ายๆกัน เพียงแต่มันจะต่างกัน บริเวณด้านบนนี้เนาะ อันนี้จะเป็นหญ้าเลยนะแต่ไม่รู้ว่าหญ้าตัวนี้เขาเรียกภาษาไทยว่าอะไรนะคะ นี่ก็เอามาเปรียบเทียบนะคะว่าลักษณะ ของป่าเนี่ยก็จะเหมือนกับหญ้าเลยนะคะไม่ต่างกันเลยนะเพียงแต่ต่างกันบนดอกนี่อย่างเดียวนะคะ ก็อันนี้ให้เปรียบเทียบนะคะความแตกต่างระหว่าง หญ้ากับต้นป่าที่ภาษาม้งนะคะเราจะเรียกว่าป่านะ ป่าเนี่ยนอกจากว่าเราจะ สามารถนะคะ ที่จะนำมาทำเป็นขนมแล้วนะคะ ป่าคนม้งก็นิยมมานำมาทำเป็นยาสมุนไพรด้วยนะคะนี่ อันนี้ รู้สึกว่าถ้าสูตรสมุนไพรของเขานี่เขาจะ นำมาผสมกับเลือดไก่นะคะ แล้วก็นำไปนึ่งนะคะ นำมารับประทานอันนี้ก็จะเป็นสูตรยาสมุนไพรนะคะที่คนม้งเขานิยม ทำกันนะคะ หรือว่าไม่งั้นนะคะคนม้งเขาก็จะนำแบบป่าพวกนี้นะคะ นำไปวางไว้บนบริเวณ ประตูบ้านนะคะ เพื่อแบบ ขับไล่สิ่งชั่วร้ายหรือว่าสิ่งที่ไม่ดีนะคะที่เรามองไม่เห็นนะคะ เพื่อไม่ให้สิ่งที่ไม่ดีเนี่ยเข้าไปในบ้านของเรานะคะอันนี้ก็จะเป็นความเชื่อเนาะ แต่ว่าถ้าพี่น้องคนไหนนะคะ หรือว่า FC ทั้งไหนนะคะที่ดูอยู่แล้วนะคะ รู้จักนะคะว่า ป่าเนี่ย ก็เป็นหญ้าชนิดหนึ่งนะ แต่ไม่รู้ว่า ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรนะคะ อันนี้จะเป็นแบบสดๆเลยนะคะ ต้นยังเขียวๆนะ เขายังไม่ได้แบบแห้งนะคะ ที่แห้งหนูก็ได้เก็บไว้แล้วนะคะ จริงๆแล้วป่าที่หนูปลูกไว้นะคะ หนูตั้งใจว่าปลูกแล้วก็จะ นำไป ปลูกถ้าได้ในปริมาณที่เยอะเนี่ย หนูจะทำเป็นขนมเนาะ แล้วให้ FC ได้ดูนะคะว่าป่าของเราก็สามารถนำไปทำเป็นขนมได้ด้วย แต่เนื่องจากว่าปลูกแล้วมันขึ้นไม่เยอะนะคะ ก็เก็บได้นิดเดียวนะคะ ก็จะเก็บรอบนี้แล้วก็จะนำไปทำเป็นเมล็ด รอบต่อๆไปเนาะแล้วเราจะปลูก ในปริมาณที่เยอะนะคะ ถ้าได้เยอะขึ้นดีแล้วก็เยอะด้วยเราจะนำมา ทำเป็นขนมแล้วก็ลงช่องให้ FC ได้ดูนะคะ ค่ะวันนี้นะคะหนูก็ได้พาทุกคนนะคะไปดู ป่าแล้วนะคะ ซึ่งหนูก็นำไปเปรียบเทียบกับต้นหญ้าแล้วนะคะว่าป่าเนี่ยที่จริงก็น่าจะเป็นตระกูลเดียวกับหญ้าที่เมื่อกี้หนูนำไปเปรียบเทียบให้ดูนะคะ ซึ่งป่าเนี่ยจริงๆแล้วนะคะ คนม้งเขานะคะจะนิยมปลูกกันเยอะนะคะ แล้วก็นำไปทำเป็นขนมนะคะ หลักๆเลยก็คือทำขนม แล้วก็ใช้ทำเป็นยาสมุนไพรอะไรประมาณนี้นะคะ ป่านะ ก็เอาไปเปรียบเทียบกับต้นหญ้าให้ดูแล้วนะคะ ก็มีต้นหญ้านะที่ใกล้เคียงกับป่ามากเลย เพียงแต่ว่าดอกของเขามันจะเล็กกว่าป่านะคะ เดี๋ยวนะคะ ช่วงนี้พอดีเราปลูกได้ในปริมาณที่น้อยนะคะ เราจะเก็บเมล็ดแล้วก็จะนำไปทำพันธุ์ ใน ฤดูฝนนะคะ เผื่อว่าถ้ามันออกมาเยอะๆเนี่ย ก็จะ ถ่ายทำคลิปนะคะ โดยการนำต้นป่านี่นะคะ ไปทำอาหารไปทำเป็นขนมนะคะ ให้ FC ได้ดูนะคะ ก็คลิปนี้นะคะ ก็ขอตัวลาเพียงแค่นี้ก่อนค่ะ แล้วก็ เดี๋ยวเราค่อยไปเจอกันในคลิปต่อๆไปค่ะ